คำพยากรณ์ยุคที่7 ชมบุญทรราช อาจารย์ภูหลวงได้พยากรณ์ดวงชะตาการเปลี่ยนชื่อ จากสยามมาเป็นไทยไว้ จะเห็นว่าอาจารย์ได้แบ่งออกเป็น10ยุค ในรอบ100 ปี โดยแต่ละยุคก็มีอายุ10 ปี นับแต่มีการเปลี่ยนชื่อประเทศ คือ 1. ยุคกาลี 2. มิตรมาเยือน 3. เฉือนดินแดน 4. แสนแคว้นกลางเขาควาย 5. ลายเสือครองเมือง 6. ฝูเฟื่องชาวสังคม 7. ชมบุญทรราช 8. ชาติวิปโยค 9. โรคคลาย และ 10. หายกังวล คำพยากรณ์ของโหรภูหลวง อาจารย์ภูหลวงได้ละสังขารทิ้งร่างไป เมื่อวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม ปี 2543 แต่ได้ฝากผลงานโดยเฉพาะการทำนายความเป็นไปของบ้านเมืองได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าตาเห็น ซึ่งมีผู้เขียนสรุปโดยย่อให้ประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะเยาวชนรุ่นหลังได้รับรู้จดจำและมีความภูมิใจ ในโหราศาสตร์ไทยตามแนววิทยาศาสตร์ของอาจารย์ไว้ดังนี้ ประเทศสยามถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นประเทศไทย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2482 ประกาศเวลา 9 นาฬิกา เมื่อผูกดวงการชะตาก็จะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎ อาจารย์ได้วิจารณ์ไว้ว่า คำว่าสยามหรือเสียมเป็นคำที่สำคัญที่สุด เพราะมาควบคู่กับความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรทุกยุคทุกสมัย การเปลี่ยนชื่อประเทศซึ่งเท่ากับการทำลายเอกลักษณ์ของชาติ เป็นการฉีกประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง อาจารย์ภูหลวงได้พยากรณ์ดวงชะตา การเปลี่ยนชื่อจากสยามมาเป็นไทยไว้ ก็จะเห็นว่าอาจารย์ได้แบ่งออกเป็น10ยุคในรอบ100 ปี โดยแต่ละยุคก็จะมีอายุ10 ปี นับแต่มีการเปลี่ยนชื่อประเทศ ยุคที่1ยุคกาลี ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2482 ถึงปี 2492 เกิดสงครามโลกครั้งที่2ในยุโรประเบิดขึ้น 1 กันยายน ปี 2582 กบฏพระยาทรงสุรเดชปี 2482 ผู้ถูกนำตัวมาประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าจำนวน 18 คน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อกบฏ 18 ศพ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเป็นที่แน่ชัด ว่าผู้ถูกลงโทษทั้งหมดมีผู้ใดกระทำผิดจริงหรือไม่ เพราะถูกตัดสินโดยศาลพิเศษ ที่บรรดาผู้พิพากษาคือผู้ที่รัฐบาลแต่งตั้ง และไม่มีทนายจำเลย มีความชัดเจนว่า อุบัติการนี้สร้างขึ้นเพื่อหาเรื่องกำจัดบุคคล ที่หลวงพิบูลสงคราม หรือจอมพลป.พิบูลสงคราม เห็นว่าน่าจะเป็นศัตรูของตนเท่านั้น เหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 เสด็จสวรรคต ด้วยทรงต้องพระแสงปืนเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2489 โดยอย่างเป็นที่เคลื่อนแคลงสงสัยว่าใครฆ่า เหตุการณ์สังหาร 4 อดีตรัฐมนตรี เมื่อปี 2492 นายทองอินภูริพัฒน์ นายทวินอุดล และนายจำลองดาวเรือง 3 ใน 4 เสืออีสาน ถูกยิงคารถ ระหว่างเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาโดยไม่มีตำรวจ ได้รับความบาดเจ็บสักคน 2. มิตรมาเยือน ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2492 ถึงปี 2502 เหตุการณ์ฝรั่งอั้งม้งมาเยือน เรือนชานจนเป็นเทือก หลังสงครามโลก แถมชักชวนเป็นพวกให้ช่วยกันขัดขวางลัทธิคอมมิวนิสต์ 3. เฉือนดินแดน ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2502 ถึงปี 2512 เกิดเหตุการณ์แพ้คดีศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ 15 มิถุนายน 2505 เสียเขาพระวิหารให้กับกัมพูชา สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นายกรัฐมนตรีคนที่ 11 และผู้นำจอมเผด็จการของไทย 4. แสนแค้นกลางเขาควาย ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2512 ถึง 2522 เกิดเหตุการณ์วันมหาวิปโยค 14 ตุลาคม 2516 การปราบปรามประชาชนที่เรียกร้องประชาธิปไตย การต่อต้านเผด็จการ ถนอมประกาศณรงค์ และเป็นวันฆ่าพิราบขาว คือ 6 ตุลาคม 2519 การล้อมฆ่าอย่างเหี้ยมโหด นักศึกษาเยาวชนมือเปล่าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บางส่วนที่เครียดแค้นหนีตาย ไปเข้าร่วมจับอาวุธขึ้นสู้รัฐบาล กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย 5. ลายเสือครองเมือง ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2522 ถึง 2532 2 เหตุการณ์พลเอกพลเรือเอกพลอากาศเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ของประเทศไทย 3 สมัย ระหว่างปีพุทธศักราช 2523 ถึงปีพุทธศักราช 2531 6. ฝูเฟื่องชาวสังคม ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2532 ถึงปี 2542 เหตุการณ์ หมดยุคป้าครองเมือง ดันหลัง ลงด้วยตำแหน่งรัฐบุรุษ เข้าสู่ยุคนายกชาติชาย ชุนหวัน ผู้เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เศรษฐกิจฟูเฟื่องไปทั่วแดนไทย ไพร่ฟ้าหน้าใส คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เป็นที่ขัดอกขัดใจของจอมมารยิ่งนัก บังอาจเจริญเกินหน้านำพาความมั่งคั่งมา โดยมิได้ขออนุญาต จึงมีอุบัติเหตุ10ล้อเฉียวช็อปเปอร์คันงามลงข้างทางไปจบข่าวต่างประเทศ 7. ชมบุญทรราช ตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2552 ดูจากช่วงเวลากอบกับคำทำนายยุคที่ 7 นี้น่าจะหมายถึงระบบปกครองโดยทรราช ถ้าในสายตาฝ่ายเหลืองทรราชบุคคล คงได้แก่ พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2549 แต่ดูช่วงเวลาคลาดเคลื่อนก่อน 2 ปีและหลัง 3 ปี หากว่ากันตามลายลักษณ์อักษรคำทำนายดังกล่าวแฝงนัยยะไว้ ซึ่งทรราชไม่น่าจะใช่ทักษิณเสียแล้ว จากเหตุการณ์ล่าสุดเลือดสดๆทรราชคงจะเป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2551 ดำรงตำแหน่ง 2 ปี รับคำสั่งปราบปรามฆ่าฟันเสื้อแดงที่คิดเห็นต่างไปกว่า 100 ศพ บาดเจ็บเกินกว่า 2,000 คน ทว่าหากพิจารณาอย่างรอบคอบ ช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะมีอำนาจวาสนาในปี 2551 ย้อนหลังกลับไป 9 ปี เมื่อปี 2542 ของมาร์คก็ไม่น่าจะใช่อีกแล้วใครถือทรราชตนนั้น ที่เป็นเจ้าแห่งระบบทรราชดังกล่าว เป็นปริศนาพยากรณ์ที่เราท่านที่เคารพต้องช่วยกันคบคิดเสร็จแล้วว่า ชมบุญทรราช เกินสติปัญญาของเกล้ากระผม ที่จะคิดค้นเสียนี่กระไร คิดไม่ออกจริงๆคงต้องยอมแพ้ขอรับ 8. ชาติวิปโยคตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2552 ถึง 2562 สรุปคร่าวๆได้ว่า จากข้าวลางหายนะที่สั่งสมโดยน้ำมือของกลุ่มคนชั่วละโมบอสัตว์เหี้ยมโหดและขาดศีลธรรม บ้านเมืองประเทศนี้คงต้องทุกข์ระทมแสนสาหัสไปกว่า10 ปี นับต่อจากนี้ย่างปีที่1หายนะก็มาเยี่ยมเยือน ผู้ปกครองไร้เมตตาธรรมประเดิมด้วยชีวิตประชาชนมือเปล่ากว่า100ศพ สั่งสมความคิดแค้นชิงชังในหมู่ชนที่ยังรอดรอการแก้แค้นเอาคืนสัญญาณปะทุมิคัคสัญญี เสียงกัมปนาทของระเบิดลูกแล้วลูกเล่าตุ่มตามสนั่นหวั่นไหวทั่วทุกมุม ในกลางพระนครเมืองหลวง ของกลุ่มชนผู้ฟุ้งเฟ้อ กระทำหักหานเหยียบย่ำน้ำใจ ของพี่น้องร่วมชาติกลุ่มใหญ่ เหตุการณ์เลือดล้างด้วยเลือด ปืนต้องต้านด้วยปืนคำประกาศของผู้ถูกกระทำเหตุการณ์แผนการของทรราชคนโง่ ที่จะปลุกปั่นความเป็นชาตินิยม และเพื่อรักษาอำนาจของตนไว้ ด้วยการยั่วยุให้เกิดสงครามชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศกัมพูชา ในกรณีปราสาทพระวิหารซึ่งมีแนวโน้มอย่างที่สุดที่จะเกิดได้ทุกขณะ เหตุการณ์4จังหวัดชายแดนภาคใต้จะโหมรุมหนัก ด้วยการสนับสนุนของชาติอิสลาม ที่ฝังใจเจ็บกับการลักขโมยโดยไม่ต้องเห็นแก่ใครหน้าใคร ผสมโรงด้วยอาวุธสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านที่รัฐบาลทรราชเปิดสงครามชายแดนด้วย เหตุการณ์หนี้สินของชาติจำนวนมหาศาลเกิดจากเงินกู้ต่างชาติถูกนำมาจัดซื้ออาวุธเพื่อเอาใจทหารปูนบำเหน็จ พร้อมเสริมสร้างกำลังทหารหน่วยใหม่ ในภารกิจค้ำจุนฐานอำนาจทรราชคือ1กองพลรถถัง1กองพลทรราชและโครงการคอร์รัปชันครั้งมโหฬารของรัฐบาลสมุนมูลหนี้มหาศาลที่คนในชาติทุกคนต้องแบกรับชดใช้หนี้ไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยปีเพื่อปรนเปรอกิเลสตัณหานี้ ทรราชและขี้ข้าม้าใช้ได้เสพสุขโดยใช้เวลาสร้างหนี้ เพียงเสี้ยวเวลาที่ต้องชดใช้ 9. โรคคลายตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2572 10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก สูญเสียจนไม่มีอะไรจะเสียโรคร้ายก็คลายจากใช้เวลาเยียวยาสมานแผลอีก10 ปี และยุคที่10หายกังวลตรงกับช่วงปีพุทธศักราช 2572 ถึง 2582 แผลทางกายหายดีจิตใจก็ดีขึ้นพอดี เพราะคนวุ่นวายเมื่อ 20 ปีที่แล้วตายหาไปเกือบหมดสิ้น สาธุสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมดทุกข์หมดโศกหายโรคหายภัย การถอดคำแปลรหัสความหมายคำพยากรณ์ข้างต้น คุณรุ่งศิราเป็นผู้ให้ความโดย มิได้อ้างอิงถ้อยความท่านผู้ใด แต่แปลโดยความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในยุคสมัย ที่สัมผัสได้ด้วยตนเอง โดยนำเอาคำพยากรณ์ของท่านอาจารย์พลูหลวง มาเป็นเข็มทิศส่องนำทาง ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับฟังและตีความ อันหนึ่งโดยปกติก็มิได้ให้น้ำหนักความเชื่อถือ ในเรื่องของคำทำนายของหมอดูพาณิชย์ โหนตกแต่งตามกระแส ยกเว้นคำเก่าโบราณที่ตกสืบทอดกันมา และจากปากบรมครูที่ถ่ายทอดเป็นวิทยาทาน คำพยากรณ์ของท่านอาจารย์ภูหลวงนี้ ถือได้ว่าเป็นสถิติข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ ที่ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยวันเวลา ว่าถูกต้องกว่า 8 ใบใน 10 ส่วน โดยมิพักต้องได้รับเอกสารยืนยัน รับรองความเที่ยงตรงจากบุคคลใด หรือสมาคมห้อยโหนแห่งประเทศไหน